คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง เนื้อหา ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำหรือสนับสนุนเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีในการรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับกับพวกผมแล้วนะครับดาบรอนะครับผมมาวันนี้นะครับ
Place your bet, please.
มีคนเรียกร้องมาว่าเวลาเล่นทุนน้อยเล่นยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาเล่นให้ดูเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรามาทุน200นะทุน200นะครับวันนี้อยู่ Sexy Gaming Baccarat นะโต๊ะ6นะครับตอนแรกแทงไอ้บิดเลยเนาะแทง banker ไปเนาะ200ก่อน
No more bet.
นะครับเพราะว่าอะไร นะ สังเกตของเฟกสามเขาไพ่ก็แดงแดงน้ำเงินนะครับแล้วก็เขากราฟหลักก็น่าจะเป็นแดงมานะก็เลยแทงแดงไปนะครับเทคนิคครับดาบเวลาดาบเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับดาบจะใช้เทคนิคการอ่านเขาไพ่บาคาร่านะครับผม ดาบจะไม่ใช้โปรแกรมบาคาร่าหรือว่า สูตรบาคาร่าเลยนะครับผม
Banker has 1. Player has 5.
นะครับดาบจะใช้เทคนิค การอ่านเขาไพ่บาคาร่าแล้วก็วิธีการดูกราฟบาคาร่านะครับผม
Banker win.
นะครับไม่ใช้สูตรบาคาร่าหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่านะครับย้ำนะครับไม่ใช้สูตรหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่านะครับผม ตาแรกบวกไปแล้วนะครับ
Place your bet, please.
สังเกตเราสังเกตกราฟดูนะครับเราสังเกตกราฟกับ3เขาไพ่แล้ว3เขาไพ่ก็ว่าอะไรน้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับ น้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับ ดับเลยแทงน้ำเงินไปเนาะแล้วก็กราฟมันก็น่าจะได้เนาะเป็น2ตัด1เนาะ นะครับผมเป็น2ตัด1น่าจะเป็น2ตัด1นะสำหรับกราฟเนาะ
No more bet.
นะครับเวลาเราเล่นนะครับเราต้องเลือกห้องนะครับเลือกห้องที่กราฟนะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับกราฟจะไม่ต่างกันมากเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งควรเลือกห้องที่แต่ละคนถนัดเนาะนะครับ เลือกห้องที่ตัวเองถนัดนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปเลือกห้องที่ ง่ายนะครับถ้าสมมติเราถนัดแบบไหนเราก็จะอ่านเขาไพ่บาคาร่าได้เองเนาะ นะครับผม
Banker has 2, player has 5, player win.
บวกมาอีกแล้ว เห็นไหม แล้ว ก็ การเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับเราจำเป็นนะครับอย่างยิ่งเลยนะครับเราต้องวางแผนนะครับเป็นคนต้องวางแผนดีๆนะ ตั้งเป้าในแต่ละวันนะครับว่าวันนี้เราจะได้เสียเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อย่างคือ ต้องเป็นคนช่างสังเกตนะ
Place your bet, please.
ช่างสังเกตนะครับว่ากราฟแบบนี้มันจะมาแบบไหนควรแก้แบบไหนแก้ยังไงเนาะ ตอนนี้แทง banker ไปนะครับ700นะครับผม สังเกต3เขาไพ่เขาให้อะไรน้ำเงินแดงน้ำเงิน น้ำเงิน แดงน้ำเงินแต่ทำไมดาบแทงแดงล่ะ
No more bet.
ดาบก็มาดูกราฟหลักนะครับกราฟหลักเห็นไหมมันจะเป็นน้ำเงิน น้ำเงิน1แดง2น้ำเงิน1แดง2เนี่ยครับเห็นไหมน้ำเงิน1ดาบก็เลยเรียกแทงแดงไปเนาะ นะครับเราต้องดูประกอบกันนะครับผมดูประกอบกันด้วยนะครับ เขาไพ่บาคาร่ากับกราฟบาคาร่านะครับผม นะครับเราต้องดู สังเกตนะครับรวมกันนะครับประกอบกันไปเนาะ เห็นมาบวกมาอีกแล้วนะครับ
Banker has 9, player has 5.
ผม
Banker win.
นะครับเทคนิคการอ่านเค้าไพ่บาคาร่าของดาบนะเราสามารถเล่นใช้ได้ทุกกราฟนะครับทุกกราฟบาคาร่านะครับ เทคนิคการอ่าน3เค้าไพ่ใช้ได้ทุกกราฟบาคาร่านะครับสำหรับเทคนิคของดาบนะครับ ผม
Place your bet, please.
นะครับใช้ได้ทุกกราฟบาคาร่านะขอย้ำนะ ครับตานี้เขาให้อะไร3เค้าไพ่อะไรน้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับ น้ำเงินแดงน้ำเงิน นะครับแต่ทำไมแทงแดงล่ะ กราฟก็มาดูที่กราฟหลักอีกทีหนึ่งเห็นไหมเป็น2ตัด1 2ตัด1 2ตัด1ขึ้นมาก็เลย
No more bet.
แทงแดงไปนะครับ เราต้องดูประกอบกันด้วยนะเราต้องดูประกอบกันด้วยแล้วสังเกตเมื่อกี้นี้เห็นไหมมันก็ออกสีน้อยเหมือนกันเห็นไหม ตาเมื่อกี้นี้มันก็ออกน้ำเงิน ตากี้สามเขาไพ่ก็ให้ น้ำเงินแดงน้ำเงินมาเหมือนกันเห็น
Banker has 8, player has 8, tie.
ไหม มันออกเข้าไพ่แบบสีน้อยกว่าตามเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ถ้ามันออกสีน้อยกว่านะให้เราแทงนะครับแทงสีน้อยกว่าอีกสักไม้หรือถึง2ไม้แล้วเราถึงเปลี่ยนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูกราฟหลักประกอบไปด้วยนะดูกราฟหลักประกอบไปด้วย
Place your bet, please.
นะครับ ตอนนี้แทงแดงไปเหมือนเดิม แทงแดงไปเหมือนเดิมนะ หรือว่า banker นั่นเองนะครับผม นะครับเทคนิคตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราสังเกตดีๆนะครับเราสังเกตดีๆนะครับเวลากราฟเปลี่ยนนะเราสามารถพลิกแพลงได้นะครับถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตนะครับผม
No more bet.
แต่จะแนะนำให้ช่างสังเกตนะสำคัญเลยต้องวางแผนนะครับสำหรับการเล่นบาคาร่าออนไลน์ต้องวางแผนนะครับผม จะบาคาร่าทุนน้อย สามารถเล่น ได้หมดนะครับบวกมา
Banker has 8, player has 5.
เลยไหมฮะ
Banker win.
จะบาคาร่าทุนน้อยทุน200ทุน300เล่นได้หมดนะครับผมเล่นได้หมดนะครับถ้าเรามีเทคนิคที่ดีนะครับ สำหรับเทคนิคนะครับมันจะใช้ได้ประมาณ 70-80% นะครับเพราะว่า ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไร 100% นะครับทุกอย่างไม่มี 100% นะมีได้ต้องมีเสียนะครับอยู่ที่เราวางแผนนะครับ
Place your bet, please.
อยู่ที่เราวางแผนกับเทคนิคที่ดีนะครับผม กับเทคนิคที่ดีเนาะ ดูนะจะคลิกดูกราฟที่ผ่านมาเป็นยังไงนะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ได้แทงน้ำเงินไปเลยเนาะ นะครับ แทงน้ำเงินไปเลยนะครับเพราะว่ากราฟหลักมันขึ้นมาเป็น2ตัด1
No more bet.
2ตัด1 2ตัด1ตลอดเลยดับเลยแทงน้ำเงินไปนะครับเวลาเราจะทบไม้นะครับเราต้องดูเนี่ยนะครับถ้าเรามั่นใจเราใส่เต็มได้นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับผ่านไปหรือว่า แทงน้อยๆก็ได้นะครับ เห็นไหมบวกมาอีกแล้วนะครับ
Banker has 5,
สังเกต3 เขาไพ่ไหมเขาให้
player has 7, player win.
เห็นไหม สังเกต3เขาไพ่ไหมมันเป็นเหมือนเดิมตลอดเลยทุกไม้เห็นไหมน้ำเงินแดงน้ำเงินเหมือนเดิมตลอดเลยเห็นไหม นะครับถ้ากราฟมันมาอย่างเงี้ยครับถ้ากราฟมันมาแบบนี้นะกับเค้าไพ่แบบนี้นะครับ ให้เราแทงตามกราฟไปเลยนะ
Place your bet, please.
แทงตามกราฟไปเลยนะจนกว่ากราฟมันจะตัดนะครับผม นะครับจนกว่ากราฟมันจะตัดแต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่ากราฟมันจะตัดตอนไหนนะครับให้เราแทงน้อยๆก็ได้นะครับหรือว่าจะผ่านก็ได้นะครับผม นะครับหรือว่าจะผ่านก็ได้นะครับเนี่ยดาบไม่มั่นใจเลยแทงน้อยๆเห็นไหม
No more bets.
ดาบไม่มั่นใจเลยดาบเลยแทงน้อยๆไปนะครับ สังเกตนะถ้าเรามั่นใจเราใส่เต็มได้แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราปล่อยผ่านได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้นะ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้แล้วใส่เต็มทุกไม้นะครับผม ตาไหนไม่มั่นใจออกมาพักก่อนนะครับแล้วค่อยกลับไปใหม่นะหรือว่าตาไหนมั่นใจเรา
Banker has 6.
ใส่เต็มได้
Player has 1. Banker win.
นะครับผม เห็นไหม บวกมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมสังเกตกราฟสังเกต3เค้าไพ่ไหมมันเป็นกราฟเดิมตลอดเลยเห็นไหมมันเป็น3เค้าไพ่เดิมตลอดเลยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราแทง
Place your bet, please.
ตามกราฟไปเลยตามกราฟหลักไปเลยเนาะ นะครับแทงตามกราฟหลักไปเลยนะครับผม นะครับสังเกตนะวันนี้ได้ทุน200นะครับตอนนี้บวกมา 5,000 ละ 5,000 กว่าละ นะครับตาไหนไม่มั่นใจตอนนี้ก็ไม่แบบ มันอาจจะเป็นน้ำเงินก็ได้แต่ ไม่มั่นใจไงเราก็เลยแทงน้อยๆไปนะครับผม
No more bets.
นะครับสังเกตนะครับทุนน้อยทุนเยอะทุนบาคาร่าทุน100บาคาร่าทุน200บาคาร่าทุน300สามารถเล่นได้หมดนะหรือว่าจะทุนหลักพันหลัก หมื่นสามารถเล่นได้กันเหมือน
Banker has 8.
กันหมดนะครับ
Player has 0. Banker win.
ถ้าคุณมีเทคนิคที่ดีนะถ้ามีเทคนิคที่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้สูตรบาคาร่าหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่าเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับดำเป็นแค่โปรแกรมที่เขาทำขึ้นมาแค่นั้นเองครับ ผม
Place your bet, please.
ให้เรามั่นใจแค่นั้นเองนะครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวก็มีสูตรปีนู้นสูตรปีนี้สูตรปีนู้นสูตรปีนี้นะครับผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะสูตรนะครับผม ดับเลยไม่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้สูตรนะครับผม
No more bets.
นะครับ สำหรับดาบแบบว่าสูตรมันไม่ใช่อ่ะครับแบบว่าเทคนิคอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนดีกว่า เห็นไหมถ้าเรามีเทคนิคที่ดีนะมันจะติดตัวเราไปตลอดและสามารถเล่นได้ ทุกที่นะครับ
Banker has 5.
เห็นไหม บวกมาอีกแล้วเห็นไหม
Player has 8. Player win.
สังเกตนะสังเกตสามเค้าไพ่มันมาตลอดเลยเหมือนเดิมตลอดเลย นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็แทงจนกว่ากราฟมันจะตัด นะครับจนกว่ากราฟมันจะตัดเลยเนาะ
Place your bet, please.
นะครับผม ถ้าเรามีเทคนิคนะครับเราสามารถเล่นได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นบาคาร่ามือถือบาคาร่าโต๊ะจริงเว็บไหนเล่นได้หมดนะครับถ้าเรามีเทคนิคที่ดีเนาะ นะครับถ้าเรามีเทคนิคที่ดีเราสามารถเล่นได้หมดนะครับผม ถ้าเรามีเทคนิคที่ดีเราเล่นได้หมดทุกอย่างทุกที่นะครับ
No more bet.
แล้วพวกนี้มันจะติดตัวเราไปนะไปสามารถเล่นที่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปขอสูตรนู้นขอสูตรนี้นะครับผม นะครับ เทคนิคแบบนี้ครับดาบมีให้นะครับแบบมีเป็นภาพโดยละเอียดเลยพร้อมคำบรรยายนะครับใครอยากได้นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับหรืออยากเข้ากลุ่มนำเล่นของดาบนะดาบนำเล่นทุกวันนะครับวันละ2รอบนะครับผม
Banker has 2, player has 5,
หรือว่าอยากได้ เว็บไซต์ที่ชัวร์นะครับโอนเงิน
player win.
ได้เท่าไหร่โอนเท่านั้นนะครับผม นะครับสำหรับดาบเวลาดาบเล่นดาบต้องดูแล้วก่อนว่าเว็บไหนชัวร์ดาบถึงเล่นนะครับเว็บไหนไม่ชัวร์ดาบไม่เล่นนะครับเพราะเคยโดนเชิดมาแล้วนะครับ โดยโดนเชิดมาแล้วนะครับดาบเลยต้องค่อนข้างจะแบบ
Place your bet, please.
ซีเรียสกับเว็บนะครับเว็บไหนชัวร์หรือไม่ชัวร์เนาะ นะครับผม ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้นี้เราโดนกินไปเนาะไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทีนี้พอเราดูตรงนี้เราก็มาดูครับว่ากราฟมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะ ครับกราฟมันเริ่มออกมาเป็นในแบบคู่2แล้วนะครับ
No more bet.
ถ้ามันออกมาในรูปแบบนี้นะครับเราก็ ใส่ไปเลยนะครับแดงนะครับ banker นะครับถ้าสามเขาไพ่ดูเขาไพ่อะไรแดงน้ำเงินแดงมานะครับ แล้วเป็นคู่2ด้วยเห็นไหม กราฟหลักเป็นคู่2นะครับ Player 5แต้มเนาะ banker 8หลังครับ banker 8 หลัง
Banker has 8, player has 5,
นะครับ banker 8หลังนะครับ
banker win.
เวลานะครับเวลาเรา แทงไม่ถูกไงครับอย่าไปเพิ่งหัวร้อนนะอย่าเพิ่งหัวร้อน นะครับไม่ต้องไปหัวร้อนครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ
Place your bet, please.
การเล่นนะครับอย่าหัวร้อนนะครับผมถ้าเราหัวร้อนปุ๊บเราจะไม่มีสตินะครับผม นะครับไม่มีสติแล้วก็จะไม่มีสมาธินะครับพอเวลาเราไม่มีสมาธิแล้วครับ มันจะแบบ ดูกราฟมันจะร้อนไปหมดนะครับมันจะแบบ ไม่ตรงครับ การเล่นนะครับเราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆเล่นไปนะครับเสีย
No more bet.
2-3 ไม้ไม่เป็นไรหยุดก่อนหยุดพักก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็ได้นะครับผมเพราะบาคาร่าเขามีให้เล่นตลอดนะ มีให้เล่นตลอดนะครับผม นะครับ เ ห็นไหม
Banker has 6,
ตอนนี้เสมอไม่ เป็นไรเนาะตอนนี้เสมอไม่เป็นไร
player has 6, tie.
สังเกตกราฟกันด้วยนะเวลาเราเล่นนะครับเราต้องสังเกตกราฟนะครับว่า เขาไพ่กับกราฟมันเป็นแบบไหนเป็นในทิศทางไหนเนาะ
Place your bet, please.
นะครับบางทีอาจจะสวนกราฟก็ได้นะแต่เราก็ต้องดูกราฟหลักประกอบด้วยเนาะแทงสวนนะครับผมตานี้เขาให้อะไรแดงน้ำเงินแดงนะครับเขาให้แดงน้ำเงินแดงมาเนาะ นะครับ อันดับเลยแทง banker ไปนะครับ750เนาะ
No more bet.
นะครับตาไหนเรามั่นใจนะครับเราใส่เต็มได้ตาไหนไม่มั่นใจเราก็แทงน้อยๆหรือผ่านก็ได้ นะครับสำหรับบาคาร่านะครับ เทคนิคการอ่านเค้าไพ่ตรงบาคาร่าตรงนี้ครับวิธีการดูกราฟบาคาร่านะครับ ทุกคนนะจำเป็นนะครับจำเป็นต้อง
Banker has 8, player has 9, player win.
ฝึกฝนนะครับฝึกฝนดูนะครับต้องฝึกฝนนะครับหัดสังเกตอ่านดูกราฟนะตานี้ตานี้ไม่เป็นไรนะครับ ตานี้ player กินไปเนอะ ป๊อก8เจอป๊อก9นะครับ ป๊อก8เจอป๊อก9ไม่เป็นไรเนอะถ้ากราฟเป็นอย่างนี้ให้เราหยุดกันหยุดก่อน ก็ได้ครับหยุดอ่านกราฟก่อนก็ได้หรือว่าจะให้เราแบบ
Place your bet, please.
ให้เราดูแบบ แทงน้อยๆก็ได้นะครับหรือว่าเราจะหยุดอ่านกราฟก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ดาบว่ามันน่าจะไปออกเป็นน้ำเงินนะครับออกมาเป็น2ตัด1เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนาะเปลี่ยนเป็น player นะครับ3เขาไพ่เขาให้น้ำเงินน้ำเงินแดงนะครับเขาให้ น้ำเงินน้ำเงินแดงมานะครับ
No more bet.
มันน่าจะออกเป็น3เข้าไพ่นะครับผม Player 7แต้มนะ banker 4แต้มตอนนี้
Banker has 8, player has 7, banker win.
7 แต้มเจอป๊อก8ครับ 7แต้มเจอป๊อก8นะครับผม7แต้มเจอป๊อก8ไม่เป็นไรนะไม่ เป็นไรเนาะ 7แต้มเจอป๊อก8นะครับสังเกตพอเงี้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
Place your bet, please.
สังเกตนะมันจะออกเป็นเขาปิงปองแล้วใช่ไหม มันจะวิ่งขึ้นมาเป็นปิงปองแล้วสังเกตดูเห็นไหม เขาให้อะไร3เขาไปเขาให้อะไร
No more bet.
แดงน้ำเงินน้ำเงินนะครับให้แดงน้ำเงินน้ำเงินมาแล้ว กราฟมันน่าจะออกเป็นแดงปิงปองนะครับผมดาบไปใส่น้ำเงินไปเลยเนาะ นะครับใส่น้ำเงินไปเลยนะครับตอนนี้ ไปเยอะ7แต้มนะครับผม banker 3แต้มแล้วนะตอนนี้บวกใหม่แล้วนะครับ ผม
Banker has 3,
ตอนนี้ บวกใหม่แล้วนะครับผม
player has 7, player win.
บวกมาเป็น 7,000 แล้วนะจากทุน200นะครับเห็นไหม บาคาร่าใครว่าต้องมีทุนเยอะนะครับทุน100ทุน200ทุน300เล่นได้หมดนะครับถ้าคุณมี เทคนิคการอ่านเค้าไพ่บาคาร่าที่ดีแล้วก็วิธีการดูกราฟบาคาร่านะครับผม
Place your bet, please.
ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรบาคาร่าหรือว่าโปรแกรมโกงบาคาร่านะครับผม นะครับถ้าใครอยากได้สูตรการอ่านเค้าไพ่บาคาร่านะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นของดาบก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าอยากได้เว็บไซต์เล่นนะครับที่ ชัวร์นะครับผม
No more bet.
คุณได้เท่าไหร่ โอนเท่านั้นครับได้เท่าไหร่ถอนได้เท่านั้นครับถอนหน้าเว็บได้เลยนะครับผมถอนหน้าเว็บได้เลย นะครับสำหรับตานี้ได้ไงเสียไงเลิกแล้วดีกว่า นะครับ จากทุน200นะจากทุน200นะครับ อ้าว9หลังครับ 9 หลังครับผม
Banker has 9. Player has 7.
9 หลังนะครับผม
Banker win.
นะครับจากทุน200นะครับตอนนี้บวกมา 8,900 นะครับแค่นี้ก็ประมาณก็กินข้าวได้นะ เป็นรายได้เสริมได้นะครับสำหรับเทคนิคการอ่านเค้าไพ่บาคาร่าของดาบนะครับผม
Place your bet, please.
นะครับใครอยากได้เทคนิคนะครับการอ่านเค้าไพ่บาคาร่าหรือว่าอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมดาบตอบไลน์เองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ